ครับสวัสดีครับพี่น้องพบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ มื้อนี้มีเรื่องราวดีๆนะครับที่สิมานำเสนอพี่น้อง เป็น อี พี ต่อจากคลิปก่อนนะครับเรื่อง การสมัครการลงทะเบียนนะครับ ของบริษัทขนส่งเอกชนนะครับ Flash Express นะครับ คลิปก่อนกะ ได้เว้าได้จากันไปแล้วก็ไปย้อนเบิ่งย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวมาคลิปนี้ที่เคยว่าไว้นะครับ สิบมาพาพี่น้องเฮาเฮ็ด การบุ๊คกิ้งนะครับการ book เรียกรถ รับส่งพัสดุนะครับของบริษัท แฟลชเอ็กซ์เพรส เข้ามารับพัสดุถึง บ้านนะครับถึงหน้าบ้านเฮานะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหนึ่งชิ้นหนึ่งกล่องก็มานะครับ บ่ต้องเสียเวลา เดินทางไปที่ออฟฟิศสำนักงานที่อยู่ในตัวเมืองตัวอำเภอนะครับ ก็ต้องขอออกตัวก่อนว่าค่ายนี้เพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์หยังให้ผมเนาะเพียงแค่ว่าผมได้ลองใช้งานเบิ่งแล้วก็ รู้สึกว่าโอเครวดเร็วทันใจสะดวกสบายเฮาดี เหมาะสำหรับพี่น้องค้าขายออนไลน์เนาะที่สิบริการเก็บเงินปลายทางแบบ COD นะครับได้พาพี่น้องเฮา เฮ็ดตามไปก็แล้วกันเนาะเอาไปได้ครับ พี่น้องเปิดโทรศัพท์ มือถือขึ้นมานะครับ มาที่ Flash Express นะครับ จิ้ม เลือกตุ้ยเข้ามานะครับ ก็สิลิงก์มาสู่หน้าเพจนะครับของ บริษัท Flash Express นะครับรูปลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ สีก็ออกจะโทนเหลืองนะครับเป็นสีของบริษัทเพิ่นนะครับ สิเข้ามาสู่หน้ารักนี่นะครับ อของแฟลชนะครับก็จะมี ให้เลือกให้เบิ่งนะครับว่าสิเป็นพัสดุของฉันบุ๊คกิ้งนะครับหรือว่าเป็นป้ายโปรไฟล์ของเฮาต่างๆประวัติการส่งการรับของเฮาของผ่านบริษัทแฟลชเอ็กซ์เพรสก็ จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ เข้าไปเบิ่งได้นะครับการเดินทางของพัสดุของเฮาอยู่ในขั้นตอนใดถึงใดจุดใดแล้ว ผู้รับผู้ส่งนะครับติดตามพัสดุ ก็จะอยู่ในเพจนี้นะครับบัดนี้เฮามาเบิ่งวิธีบุ๊คกิ้งเอิ้นรถ พัสดุเข้ามารับ ของเฮาถึงหน้าบ้านของเฮาเพื่อความสะดวก รวดเร็วง่ายของ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อย่างเฮากดจิ้มเข้าไปครับ บุ๊คกิ้ง ตรงกลางที่เป็นรูปลูกศรนะครับ เบิ่งนะครับที่อันที่สองนะครับ เรียกพนักงานเข้ามารับนะครับนี่อันนี้ผมก็สิขอเซ็นเซอร์ไว้สักก่อนนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการลงข้อมูลไปแล้วนะครับ มาเบิ่งอันแรกนะครับก็จะเป็นที่อยู่เข้ารับนี่จะเป็น Google Map นะครับเฮาก็เลือกพิกัดของบ้านของเฮานะครับ เพราะว่ากันเพิ่นเบิ่งมาตามคล้ายๆว่าแชร์ location บอกง่ายๆนะครับก็สิฮู้ก็สิเข้ามาได้นี่ก็สิประมาณนี้นะครับขึ้นมาเฮาก็จิ้มเลือกเอาให้มันตรงบ้านเฮาที่สุดนะครับ ถึงว่าตรงบ่ตรงแล้วเพิ่นก็สิโทรมาถามเอาดอกนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนจุดใดอันที่สองนะครับก็จะเป็นใส่ที่อยู่นะครับ ที่อยู่ปัจจุบันเฮาตามบัตรประชาชนนะครับหรือที่ที่จะให้เขามารับก็ใส่ไปกรอกไปนะครับบ้านเลขที่ตอกซอกซอยตำบลอำเภอจังหวัด อันที่สองที่สามก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็ช่องที่สี่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เฮานะครับ ต่อมานะครับก็มาเลือกจำนวนชิ้นนะครับว่าเฮาจะเอากี่ชิ้นกี่กล่องที่เฮาที่จะส่งนะครับ ก็เลือกเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีร้อยก็กดร้อยนะใส่ไปนะครับสำหรับต่อมาก็เลือกบรรจุภัณฑ์ก็มาเลือกนะครับ ตั้งแต่ซองจดหมายอ่าซองขนาด เอ สี่ เอ สาม เอ ห้า หยังก็ว่าไปจนมาถึงกล่องขนาด L M M M บวกหยังเพิ่นก็สิมีขนาดบอกเฮาต้องวัดขนาดไว้นะครับเฮาต้องรู้อันแรกคือกว้างคูณยาวคูณสูง แล้วเพิ่นก็สิมีราคาบอกนะครับคันเฮาจะต้องการอ่าจำนวนจากกล่องเฮาก็กดบวกบวกบวกเอานะครับ มันจะมีขันตรงกับขนาดไซส์กล่องของเฮาแล้วนะครับเพิ่นสิคำนวณราคาให้เฮาอัตโนมัติเห็นบ่ครับข้างล่างนี่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าคันสมมุตินะหากล่องจังซี่เนาะคันสมมุติเลือกขนาด L นะครับครับเสร็จแล้วเราก็กดนะครับ ยืนยันนะครับ อันนี้คือบ่ได้เลือกผลิตภัณฑ์นะครับ ก็เลยบ่มีขึ้นมานะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็มาเบิ่งนะครับมันก็สิมาหน้าที่ว่าเรามาอ่านนี่ครับข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขดังกล่าวแล้ว กดติ๊กถูกก็สิขึ้นมาสีเหลืองนะครับ เสร็จแล้วก็กดส่ง นะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน หลังจากนั้นนะครับ พนักงานที่รับออเดอร์นะครับก็จะโทรติดต่อเข้ามาหาเฮานะครับ สอบถามรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนนี้เราต้องเฮ็ดประมาณจักเจ็ดโมงถึงก่อนสองโมงนะครับเพื่อว่าแต่ละมื้อหาเที่ยบางมื้อมันมีหลายคนนะครับเพราะว่าเพิ่นต้องรับออเดอร์แล้วก็ต้องมาเคลียร์วางแผนเส้นทางที่จะเข้ามารับของเรากับประมาณเพิ่นว่างยามใดก็สิประมาณสายๆบ่ายๆล่ะเพิ่นก็จะเข้ามารับพัสดุของเราบ่ต้องใส่บัตรประชาชนเตรียมแค่เงินนะครับอันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องเป็นจั่งใดครับง่ายบ่นะครับไปลองเฮ็ดลองใส่กันเบิ่งเด้อนะครับผมก็ลองเบิ่งแล้วก็โอเคจวดจาดดีนะครับก็เหมาะสำหรับพี่น้องค้าขายออนไลน์เฮานี่ล่ะนะครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรเฮาอยากสิขายสินของสินค้าแบบมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็ที่บ่สะดวกที่สิไปที่สำนักงานแบบนี้ก็กดเรียกรถเข้ามารับพัสดุเฮาได้นะครับก็บ่ต้องไปวุ่นวายเสียเวลาอิหยังหลายอันหลายอย่างนะครับก็สะดวกทั้งผู้ส่งและก็สะดวกทั้งผู้รับเรื่องเงินก็ปลอดภัยหายห่วงนะครับเพียงแค่ สองถึงสาม วันทำการนะครับก็สิได้รับเงินตัดยอดจากบริษัทเพิ่นก็สิโอนมาเข้าบัญชีให้เฮาง่ายๆเพียงแค่นี้แหละครับอ่ะขอบคุณพี่น้องเฮานะครับที่ติดตามรับชมมาถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับเอาไว้คลิปหน้าสิเป็นหยังก็รอติดตามกันแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ